สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวพี่อ้อยมูนไว้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวมาปอกมะม่วงกันนะคะ กะทินี่เป็นหัวกะทินะคะ เคี่ยวไว้ โรยถั่วเลยค่ะ ถั่วที่ทำไว้เนาะ ตัวนี้ใส่เยอะได้เลยนะคะ เพราะว่าถั่วตัวนี้ไม่แข็งนะคะ กรอบแล้วก็อร่อยค่ะ กรอบนุ่มๆ ปอกมะม่วงกันนะคะ พี่อ้อยใช้มีดสองคมเนาะ เพราะพี่อ้อยจับมีดธรรมดาไม่ถนัดนะคะ ใช้มีดสองคมปอก มีดนี้ไม่ใช่ของพี่อ้อยนะ จะใช้กันคนละเล่มนะ เดี๋ยวพี่อ้อยดูของพี่อ้อยก่อน ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ มีดไม่ค่อยคมนะคะ ปอกไม่ค่อยสวยเนาะ พี่อ้อยจับไม่ค่อยถนัดด้วย
ไปแล้วจ้า
จับไม่ค่อยถนัด ไม่สวยเลย เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วง <laughs> ใช้มีดสองคมปอกเนาะ มีดอันนี้ไม่คมนะคะ จะเป็นมีดคนละเล่มกับที่พี่อ้อยเคยใช้เนาะ ก็มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องไฮซีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ